ท่านสื่อมวลชนครับ วันนี้ที่ มีการดำเนินการตรงนี้นะครับ เนื่องจาก คุณกุสุมาวตีนี้นะครับ เป็นผู้หนึ่งที่มา ดำเนินการเรื่อง กรณีเลือกตั้งสวนะฮะซึ่งกรมสอบสวนคดีพิเศษเนี่ยได้รับเป็นคดีพิเศษในเรื่องข้อหาฟอกเงินและในเรื่องอ้างยี่ไว้แล้วนะครับ วันนี้ คุณกุสุมาวตีเนี่ยมายื่นหนังสืออีกเรื่องหนึ่งนะฮะเรื่องอะไรก็เดี๋ยวขออนุญาตคุณกุสุมาวตีช่วยเรียนสั้นๆกับสื่อมวลชนเองนะ
ค่ะ ขอบคุณท่านสื่อมวลชนทุกท่านนะคะ ดิฉันกุสุมารวตีสิริโกมุตค่ะ ซึ่งเป็นผู้สมัครสวในกลุ่มสตรีนะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นที่ได้มองเห็นว่ามันไม่มีความชอบธรรม แล้วมันเป็นการที่ เหยียบย่ำกระบวนการในการเลือกตั้งที่ผ่านมาที่เราทราบกันทั่วไป ดิฉันไม่ได้สนใจว่าจะได้เป็นไม่ได้เป็น แต่ดิฉันผ่านอำเภอผ่านจังหวัดด้วยความบริสุทธิ์ยุติธรรมนะคะ แต่ในระดับประเทศดิฉันเห็นกลไกที่สกปรก แล้วก็ไม่สมควรที่จะเข้ามาเพื่อ เป็นสว อยู่ในหน่วยงานอยู่ในการบังคับบัญชาของบางคนบางพรรคดิฉันเห็นว่ามันไม่ถูกต้องค่ะแล้วณวันนี้ดิฉันขอขอบคุณ DSI ที่ได้เข้ามาเป็นความหวังของประชาชนคนไทยทั้งประเทศดิฉันก็เข้ามาร่วมด้วยเพราะดิฉันได้เห็นเหตุการณ์หลายอันหลายอย่างซึ่งได้ไปร้องเรียนยังหน่วยงานต่างๆไม่ว่าจะเป็นศาลไม่ว่าจะเป็นถวายฎีกาไม่ว่าจะเป็นในเรื่องกกต.ทุกอย่างทำหมดนะคะแล้วในวันนี้เนี่ยกระบวนการที่ทาง DSI ได้ ประจักษ์ให้คนเห็นนะว่ามันเป็นกระบวนการที่สกปรกมีการเรื่องการฟอกเงินและอ้างยี่อย่างที่ท่านได้ทราบทั่วไปแต่ในวันนี้นะคะ ดิฉันได้ไปแจ้งความที่สปอ.อำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามซึ่งเป็นที่เกิดเหตุนะคะ ปรากฏว่าได้มีนายอำเภอโกสุมพิสัยโทรศัพท์มาหาดิฉัน บอกว่า ท่านสสได้ไปแจ้งความใช่ไหม ขอสำเนา ดิฉันเห็นว่าเอ๊ะมันไม่ใช่เรื่องที่นายอำเภอจะต้องมาเกี่ยวข้องเรื่องนี้เขาบอกว่ากระทรวงมหาดไทย เป็นคนบอกให้เขาดำเนินการกระทรวงมหาดไทยคือใคร กระทรวงมหาดไทยมาเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ได้อย่างไรซึ่งมันเป็นกระบวนการที่ DSI กกต.และก็อัยการร่วมมือกันที่จะส่งไปยังศาลนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นสิ่งที่ ไม่ถูกต้องเป็นอย่างยิ่งแล้วในวันนี้ค่ะ มองว่า พรรคการเมืองหรือกลุ่มบุคคลที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการเลือกตั้งสวที่ ไม่บริสุทธิ์ยุติธรรมนั้นเข้ามาเกี่ยวข้องโดยการสั่งนายอำเภอให้นายอำเภอสั่ง กำนันผู้ใหญ่บ้านซึ่งกระบวนการนี้เป็นการแทรกแซงกระบวนการยุติธรรมแล้วดิฉันก็เห็นว่าเอกสารดิฉันขอมอบให้ท่านสื่อมวลชนนะคะว่ามันมีผิดกติกา ทั้งหลายอย่างช่วยแจกกันด้วยนิดหนึ่งว่าผิดกฎหมาย ผิดจริยธรรมแล้วก็ผิดในเรื่องหลายๆเรื่องที่ดิฉันได้เขียนในเอกสารนะคะเพราะฉะนั้นดิฉันมาจึงมาขอทาง DSI ว่า ดิฉันอาจจะไม่ปลอดภัยในเมื่อ มีนายอำเภอ ซึ่งอยู่ภายใต้การกำกับดูแลของ รัฐมนตรีกระทรวงมหาดไทย แล้วตัวดิฉันเองเนี่ยจะปลอดภัยหรือไม่อย่างไรแค่นี้เขายังทำได้โดยใช้การอ้างว่าเขาเป็น หัวหน้าส่วนราชการทุกส่วน ที่มีสิทธิที่จะดูในการที่ใครจะไปแจ้งความได้ในฐานะเป็นนายอำเภอ เพราะฉะนั้นดิฉันเห็นว่านายอำเภอก็คือทีมของกระทรวงมหาดไทย แล้วกระทรวงมหาดไทยคือใคร คือผู้มีส่วนเกี่ยวข้องในการเลือกตั้งสวที่สกปรกครั้งนี้หรือเปล่า แล้วมีท่านหนึ่งที่อำนาจเจริญ พยานก็ถูกข่มขู่นะคะดิฉันขอเชิญพี่จันเพ็ญค่ะ
ค่ะก็ดิฉันเองในฐานะชาวอำนาจเจริญนะคะ ก็มีสว5คนนะคะ มีสว5คนนะคะซึ่งกระบวนการนี้ทุกคนก็ทราบดีนะคะมันเริ่มจากนะคะระดับอำเภอแล้วก็ระดับจังหวัดนะคะมีการรับรองบุคคลซึ่งขาดคุณสมบัตินะคะในสาขาอาชีพต่างๆนะคะโดยให้นักการเมืองท้องถิ่นเป็นผู้รับรอง นี่คือจุดอ่อนของ กระบวนการในครั้งนี้ในกระบวนการเราอำนาจเจริญอกสั่นขวัญแขวนนะคะ ตกใจมากนะคะโดยเฉพาะ600-700 กว่าคนนะคะที่พูดได้เต็มปากเต็มคำว่าเป็นกระบวนการที่มาเลือกตั้งนะคะว่าสวนะคะมีการถูกข่มขู่นะคะโดยบุคคลบางกลุ่มบางพวกนะคะเพราะฉะนั้นดิฉันก็เห็นใจนะคะบุคคลเหล่านี้นะคะที่ตกกระไดพลอยโจรก็อยากจะฝากนะคะชาวอำนาจเจริญนะคะที่อยู่ในกระบวนการนี้นะคะมาร่วมมือกัน นะคะมาช่วยกันมาเป็นพยานนะคะให้กับ DSI นะคะไม่ต้องกลัวอำนาจมืดนะคะท่านที่อยู่ณที่นี้นะคะแล้วก็ในกระบวนการต่างๆสามารถที่จะคุ้มครองท่านได้นะคะโดยประสานมาที่ DSI นะคะก็ขอบอกว่าไม่ต้องกลัวอะไรนะคะก็ขอเป็นกำลังใจให้กับชาวอำนาจเจริญทุกท่านนะคะมาช่วยกันค่ะ
ท่านสื่อมวลชนมีอะไรจะถามไหมครับ ในขออนุญาตนิดนะฮะเมื่อกี้ทางคุณสมบัติเนี่ยพูดได้ระดับหนึ่งแล้วตอนนี้ว่าอย่างอื่นเนี่ยเดี๋ยวทาง DSI เนี่ยก็จะรวบรวมเข้าสู่สำนวนด้วยเพราะนั้นเนี่ย ถ้ามากลงไปเดี๋ยวมันก็จะเป็นเรื่องที่เปิดเผยสำนวนซึ่งมันก็จะไปกระทบกระเทือนคนอื่นเพราะนั้นเนี่ย ในคำพูดของทั้งสองท่านเนี่ยก็เป็น ถ้าพูดตรงๆเนี่ยเราก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายด้วยว่ามันเป็นซึ่งทางพนักงานสอบสวนก็จะต้องมารวบรวมแล้วก็จะรับฟังอีกทีว่าความจริงเป็นยังไงนะครับเพราะนั้นเนี่ยก็ขออนุญาตอย่าลงลึกมากกว่านี้นิด
ก็ อันนี้ขอขยายความที่ท่านจันเพญพูดไปนะคะว่า ถ้าพยานคนไหนไปให้ปากคำกับ DSI แล้วก็จะถูกข่มขู่ ให้ไปแจ้งความกลับว่าเขาโดน DSI บังคับพยานทั้งหลายเนี่ยก็จะต้องไปเช่นนี้หลายคนค่ะ ซึ่งเป็นกระบวนการที่ไม่ถูกต้องค่ะดิฉันก็เลยคิดว่า สิ่งที่เกิดขึ้น ในบ้านเมืองเนี่ยมีกระบวนการข่มขู่มีกระบวนการสั่งการนายอำเภอกำนันผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ขู่ พยานเพื่อจะให้พยานไปแจ้งความกับ DSI ว่าโดนบังคับมา อันนี้มันเป็นสิ่งที่ ไม่ถูกต้องในบ้านเมืองนี้ค่ะ ค่ะเชิญ
ก็มีทุกรูปแบบนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะมีตัวแทนนะคะในระดับอำเภอนะคะส่งตัวแทนมานะคะแล้วก็ ในลักษณะว่าไม่ต้องไปให้ปากคำ คำพูดที่ เจอบ่อยๆนะคะคือเคลียร์แล้วนะคะ <laughs> เคลียร์ทุกหน่วยงานแล้วไม่ต้องกลัวนะคะค่ะ พูดดังๆค่ะ ค่ะ ผู้สมัครค่ะแล้วก็ญาติพี่น้อง ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะไม่ให้เป็นพยาน <laughs> ก็คงจะมีนะคะชาวบ้านถึงกลัวนะคะอันนี้ก็ฝากอีกครั้งนะคะเป็นกำลังใจให้ชาวอำนาจเจริญนะคะที่อยู่ในกระบวนการนี้นะคะมาช่วยกันและไม่ต้องกลัวนะคะค่ะ
น้ำเสียงเขาเป็นแบบไหนครับพยายามกดดันข่มขู่หรือถึงขั้นคำพูดที่จะมีการทำร้ายร่างกายกันเลยไหมครับ ที่ทำให้เราแบบ
<laughs> อันนี้ในรายละเอียดก็ไม่ได้ทราบละเอียดขนาดนั้นนะคะแต่ทุกคนที่ดิฉันประสานไปนะคะเพื่อที่จะหาทางออกให้กับ คนเหล่านั้นนะคะก็บอกว่า มีการห้ามไม่ให้ไปให้ปากคำ อ๋อ ไม่มีค่ะมายุ่งมากอะไร อันนี้ในรายละเอียดไม่ทราบค่ะ ค่ะ ก็คงมีพี่เองไม่ได้โดนนะคะเพียงแต่ฝากมาว่าอย่ามายุ่งมากอะไรเงี้ย นะคะแต่ก็ดิฉันก็ฝาก สื่อมวลชนทุกท่านแล้วก็พี่น้องประชาชนอำนาจเจริญนะคะยังไงก็ ดูแลซึ่งกันและกันนะคะตอนนี้ชาวอำนาจเจริญก็วุ่นวายไปทั้งจังหวัดนะคะค่ะ
แจ้งความในกรณีอ้างยี่ค่ะ ค่ะแจ้งความอ้างยี่อย่างเดียวค่ะ ก็น่าจะอาทิตย์สองอาทิตย์แล้วนะคะ แล้วบังเอิญว่า มี เนชั่นไปลงนะคะ พอไปลงปุ๊บ วันเสาร์ในนายอำเภอโทรหาพี่เลย ว่า ท่านสสไปแจ้งความที่โกสุมใช่ไหม แล้วมีสำเนาไหมนู่นนี่นั่น เราก็ไม่อยากพูดเยอะ เราก็บอกว่าเราจำไม่ได้ เราแจ้งอะไรเยอะแยะ ก็เลยพูดไปเช่นนั้น แต่หลังจากนั้นตำรวจมาบอกพี่ว่า ได้ ให้เอกสารกับนายอำเภอ เพราะนายอำเภอแจ้งว่าเขาเป็นหัวหน้าส่วนราชการเขามีสิทธิ์ที่จะเรียกดูได้ พี่ดูข้อกฎหมายต่างๆ เขาไม่มีสิทธิ์นะคะ เพราะฉะนั้นจึงนำเรื่องมาเรียน DSI ค่ะ นายอำเภอจะใช้ข้อกฎหมายว่าเขาเป็น หัวหน้าส่วนราชการในอำเภอนี้มีสิทธิ์ที่จะดูได้ ซึ่งมันไม่ถูกต้องทีเดียวค่ะ อ๋อที่แจ้งความก็